สลามและสวัสดีครับ วันนี้ก็แอดมินจะพาทุกคนมาดูแอป iwf s Plus ของเรานะครับ มีการอัปเดตนะครับอ่าอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่ วันนี้ก็จะมีการอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ในหน้าของ iwf s Plus เนี่ยก็จะมีอากาศปัจจุบันอ่านี่อากาศปัจจุบันนะครับ เขตจังหวัดสงขลาก็คือสบายย้อยของเรานี่ก็รวมด้วยนะครับอ่าวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี หกห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีฝนธรรมดาขนาดเบาตกต่อเนื่องกัน ปริมาณฝนอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็อ่าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เป็นปฏิทินละหมาด ก็จะมีวันที่บอกเป็นพุทธศักราช และก็วันที่ที่เป็นฮิจเราะห์ศักราชนะครับ เวลาละหมาดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันจะเร็วมากเลยเนาะ มักริบเข้า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ยังไม่ถึง สิบแปดนาฬิกาด้วยซ้ำนะครับอ่ะต่อไปนะครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีการอัปเดตพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันเลยนะครับ ก็คือคาดการณ์จากดาวเทียมนะครับ ก็จะบอกว่าวันนี้ สิบ พฤศจิกายนเนี่ยก็อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีลมด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลของพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธก็จะไล่ไป เจ็ด วัน ข้อมูลก็จะอัปเดตอัตโนมัติแบบเรียลไทม์นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าพยากรณ์อากาศว่ายังไงบ้างนะครับ ฝนตกถึงวันไหนเวลาไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ ปริมาณของฝนเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาดูได้ใน iwf s Plus ของเราแล้วนะครับ เพราะว่าแอดมินได้ทำการอัปเดตให้ครบทุกอย่างแล้วอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองไปเปิดดูนะครับอ่าว่าพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่าอะไรก็สามารถที่จะมาดูในนี้ได้เลย แล้วก็เวลาละหมาดนะครับ ถ้าฝนตกหนักเราไม่ได้ยินเสียงอาซานนะครับ หรือไฟดับ เราก็สามารถที่จะดูปฏิทินเวลาละหมาดนี้ได้เลยนะครับอ่ะยังไงก็ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ